สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋า3พับหนังจระเข้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน อีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานดีมาก ผลิตจากหนังจระเข้แท้แข็งแรงทนทานคุ้มค่าต่อการใช้งานสุดๆหรูหราและโดดเด่นสุดๆ น้องเอ๋จะเริ่มต้นที่บริเวณหัวกะโหลกสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ กระเป๋า3พับหัวกะโหลกตัวนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 7.5 นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ พี่ๆคะบริเวณหัวกะโหลกเป็นบริเวณที่หายากมากที่สุดเลยนะคะ ราคาบนห้างต้องมี 6,000 อย่างต่ำที่ต่างประเทศถ้าเป็นหัวกะโหลกแบบนี้หลักหมื่น น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆนะ ในราคาพิเศษ 1,590 บาท 1 ตัวทำได้แค่ 1 ใบ 1 ตัวมีแค่ 1 หัว ถ้าพี่ๆสนใจหัวกะโหลกสีน้ำตาลนะคะ <coughs> แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ สีน้ำตาลใบที่ 1 และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ สีน้ำตาลใบที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นจระเข้ที่ตัวเล็กลงมาหน่อยน่ารักมากเลยถ้าชอบแบบจระเข้ตัวเล็กน่ารักเอาตัวนี้ไปเลย 1 ตัวทำได้แค่ 1 ใบ และบริเวณหัวกะโหลกน้องเอ๋มีแค่ 3 ใบเท่านั้น พี่ๆคะบริเวณหัวกะโหลกน้องเอ๋มีแค่ 3 ใบแล้วสวยทุกใบเลย ย้ำนะคะว่าบริเวณนี้คือบริเวณที่หายากและทำยากมากๆจำนวนมีน้อยมากๆ 1,590 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางได้และน้องเอ๋มีขาจระเข้แท้แถมให้ทุกออเดอร์เลยตอนนี้ขาจระเข้ก็จะหมดแล้วหายากจริงๆ แล้วก็ราคาตอนนี้คือสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะซับในผลิตจากหนังวัวแท้ช่องเสียบบัตรนะคะ ช่องใส่ตัง1 2 ช่องซิป ช่องด้านหลังช่องซิป และช่องล้วงลึกด้านหลังสุดตัวนี้ก็คือหลายๆท่านนะชอบมากเพราะว่าซื้อไปเอาไว้ซุกตังนะคะ พี่ๆขารุ่นนี้คือช่องล้วงลึกนี้นะ ซุกตังดีมากเวลาที่เราจะเก็บแบบว่าเงินจำนวนมากเราเอาซุกไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้แบบเทคนิคการใช้งานแบบเอาไว้แบงค์ย่อยไว้ใช้งานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเปิดอะไรเงี้ย ก็จะถือว่าเป็นความลับของเราด้วยนะ แบบมันมีช่องลับนะคะ ไปต่อกันที่ <coughs> สีต่อไปนะคะ สีต่อไปจะเป็นสีดำบริเวณลายเกล็ดมังกรน้องเอ๋มี 4 ใบสุดท้าย พี่ๆขาลายเกล็ดมังกรนี่เป็นอีกหนึ่งลายที่หายากมากสำหรับลายเกล็ดมังกรราคาจะอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ ขนาด 7.5 นิ้วเราจะต้อง ลายเกล็ดมังกรก็คือลายบริเวณขาเรียบใช่ไหมขาจระเข้มีทั้งหมด 4 ขาแต่ขาที่จะผลิตได้ไซส์ 7.5 ขึ้นไปจะต้องเป็นขาหลัง 1 ตัวผลิตได้ไม่เกิน 2 ใบค่ะ1ตัวผลิตได้ไม่เกิน 2 ใบและจะต้องผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่เท่านั้น ลายเกล็ดมังกรสีดำนะคะ 1,290 บาท ถูกมาก สนใจแคปภาพได้เลย นี่เป็นราคาที่ถูกสุดๆ พี่ๆขาดู เปิดออกมาให้ดูลายสวยรายละเอียด ถ้าชอบลายสวยรายละเอียดน้องเอ๋แนะนำเป็นลายเกล็ดมังกร ซับในหนังวัวสีดำสวยมากๆเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลทอง ถ้าออกแนวเรียบหรูดูดีแล้วก็ผู้ดีผู้ดีนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ สีน้ำตาลทองน้องเอ๋มี2ใบสุดท้าย ใบที่1ลายสวยมาก พี่ๆถ้าชอบใบนี้ก็แคปภาพแล้วทักแชทมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ใบที่2 2ใบสุดท้ายเลยค่ะ สีน้ำตาลทอง โอ้โห ใบที่2เป็นแบบลายไล่ระดับสวยหรูและดูดีมากค่ะ พี่ๆคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสีน้ำตาลช็อกโกแลต1ใบสุดท้าย ถ้ามีเยอะก็จะโชว์เยอะ แต่ถ้ามีน้อยก็ขออนุญาตโชว์เท่านี้จริงๆนะคะ พี่ๆค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตคือเป็นสีที่แบบสวยหรูคลาสสิกอมตะตลอดกาลใบนี้ได้ตลอดจริงๆ สีน้ำตาลช็อกโกแลต1ใบสุดท้าย 1,290 บาทค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีน้ำเงิน Blue Diamond 1ใบสุดท้ายเป็นลายตารางปล้องไผ่ค่ะ พี่ๆ เอาจริงๆนะ เวลามันไม่มีก็คือไม่มีจริงๆนะคะ ลายตารางปล้องไผ่1ใบสุดท้าย 1,290 บาท พี่ๆจะได้ใบนี้เลย น้องเอ๋จะส่งใบนี้ไปให้เลย เพราะว่าน้องเอ๋มีแค่ใบเดียวเท่านั้น <coughs> ซับในผลิตจากหนังวัวสีน้ำเงินสวยมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป <coughs> สีต่อไปคือสีชมพูพาสเทล ลายตารางปล้องไผ่1ใบค่ะ มีแค่1ใบเท่านั้นถ้าชอบความหวานนะคะ ความสวยความละมุนขอแนะนำเลยค่ะเอาสีชมพูไปไว้ใช้งานสีสวยมาก หนังสวยมาก ลวดลายสวยมาก ซับในสวยมาก ถ้าชื่นชอบใบนี้แคปภาพทักแชทได้เลย 1,290 บาทเท่านั้นนะคะใบนี้สวย เอาให้แคปแคปแคป <coughs> ไปต่อกันที่สีต่อไป ต่อไปนะคะ น้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีน้ำตาลโอวัลติน อันนี้มี5ใบ แต่ว่าจะให้ดูลายก่อน ลายเขมือบซับสีน้ำตาลโอวัลติน ลายเขมือบซับเจ้าค่ะ ลายเขมือบซับคือลายที่ตรงไล่จากใหญ่ไปหาเล็ก ทั้งซ้ายและขวา ด้านบนไล่จากใหญ่ลงมาเล็กนะคะ ลายนี้จะเป็นลายยอดนิยมสำหรับเจ้าแม่สายมูทุกๆท่าน พี่ๆค่ะ ดูนะ ลายเขมือบซับน้องเอ๋มี2ใบ เดี๋ยวจะให้พี่ๆดูนะ นี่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 ใบนี้ก็แบบเขมือบใหญ่เขมือบโต โดยลักษณะนิสัยของจระเข้เวลาเขมือบอาหารเนี่ยจะต้องผ่านบริเวณนี้ก่อน บริเวณนี้จะเป็นบริเวณใต้คางหรือบริเวณอกนะคะ ลักษณะนิสัยของจระเข้เนี่ยคือเขาจะมีนิสัยที่ล่านะคะ แบบดุดันแล้วก็แม่นยำ เวลาเขาจะล่าเหยื่อเขาจะนิ่ง แล้วก็จะกระโจนใส่ แล้วก็งับแบบ ขยำไว้แบบไม่ให้ปล่อยไม่ปล่อยนะคะ แล้วก็บิด แล้วก็เขมือบอย่างทรงพลัง เจ้าแม่สายมูหลายๆท่านจึงชอบบริเวณนี้ เวลาเอาไปเก็บกระเป๋าเนี่ยดูดซับดูดเงินเรียกเงินเรียกทองดีนักแหละนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าชอบลายไหนก็แคปภาพได้เลยนะ น้องเอ๋ก็ถ้ามีหลายใบก็อยากจะถือให้พี่ๆได้เลือกนะคะ เพราะว่ามัน ลวดลายแต่ละใบมันไม่เหมือนกันเลย อย่างใบเนี้ยลายตารางป้องไผ่สวยมากเลย เอากลางออกมาเลยค่ะน้องหญิงค่ะ คือ สามพับอะเนาะต้องกางให้ดูอย่างเงี้ยลายตารางไล่ระดับเนี่ยสวยมากน้องเอ๋อยากจะกางให้พี่ๆเห็นว่าสวยทุกใบอู้สีน้ำตาลโอวัลตินน้องเอ๋ได้เขมือบซับมาทั้งหมด3ใบนะคะท่านไหนต้องการเขมือบซับสีน้ำตาลโอวัลตินน้องเอ๋จัดให้เลยมีทั้งหมด3ใบด้านในสีน้ำตาลโอวัลตินค่ะสวยมากเลยโอเคไปต่อกันที่สีต่อไปสีต่อไปเป็นสีเขียวมรกตโอ้โห นี่ก็หายาก คือสำหรับคนที่ชอบลายตารางใหญ่ๆนี่ถ้าเห็นนี่คือถูกใจมากเลยคือเห็นจากลายแล้วรู้เลยว่าใช้จระเข้ตัวใหญ่มากนะคะนี่ลายท้องติดไข่ปลาจากจระเข้ตัวใหญ่มหึมาค่ะพี่ๆค่ะไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะ ใหญ่แบบมหึมาเลยดูแต่ละใบพี่ๆดูนี่น้องเอ๋พยายามถือให้ดูหลายๆใบเป็นท้องติดไข่ปลาทั้งหมดเลยที่มี4ใบเนี่ยค่ะเป็นจระเข้ตัวใหญ่ทั้งหมดเลยสีเขียวมรกตนะคะหนังท้องจระเข้ 1,290 บาทซับในค่ะ ดูซับใน งานดีพี่ๆงานดี งานหนังข้างในเนียบมากงานตัดเย็บดีมาก สวยมาก 1,290 บาทไปต่อกันที่สีต่อไปสีแดงสดลายเขมือบซับเจ้าค่ะ เอาจริงๆนะ นี่น้องเอ๋จะกางให้ดูพี่ๆค่ะลายไล่ระดับสวยงามมากๆบริเวณท้องเนี่ย ลักษณะนิสัยของจระเข้จะเป็นสัตว์ที่อิ่มนาน ท้องจะเป็นบริเวณที่เขาเชื่อกันว่าถ้าใช้บริเวณท้องเป็นบริเวณ ถ้าใช้บริเวณท้องจระเข้มาทำกระเป๋าตังค์จะเก็บเงินอยู่เงินจะอยู่นานถ้าเขมือบทรัพย์นี่จะดึงดูดเงิน เงินจะเข้ามาเยอะ เขาอะเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อน ใช่ไหมลักษณะนิสัยเขาเป็นแบบไหนเขาก็จะไปเสริมลักษณะนิสัยเขาให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของเขานั่นเอง ดุดันแบบไม่เกรงใจใครเขมือบแบบทรงพลังไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะคะอิ่มนานเก็บเงินอยู่นาน เขาเป็นยังไงเขาก็จะไปเสริมให้กับคนที่ใช้งานเป็นแบบนั้นนะคะพี่ๆขาหนังจระเข้ก็เลยได้รับความนิยมมากๆเลยนะทั้งในและต่างประเทศ เหนือสิ่งอื่นใดคือความแข็งแรงทนทานโอ้ยใบนี้พี่ ตารางป้องไผ่ ใหญ่มาก นะคะสวยทุกใบเลยที่ถ้าน้องเอ๋มีหลายใบน้องเอ๋ก็จะโชว์ให้พี่ๆชมหลายใบเพื่ออยากให้พี่ๆเห็นว่าสวยทุกใบนะคะยกเว้นใบไหนที่น้องเอ๋มีแค่สีเดียวมีใบเดียวนะคะอ่ะสีแดงสดพี่ๆดูสวยทุกใบค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปเลยนะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสีเทาโอ้โหถ้าพูดถึงความสวยเรียบหรูเนี่ยยกให้สีเทาเลยเรียบหรูและดูดีมากขออภัยค่ะน้องเอ๋ทำกระดาษดันทรงหล่นนะคะ <coughs> สวยเรียบหรูและดูดีสีเทาอีกหนึ่งสีที่อยากจะแนะนำ ใบที่หนึ่งนี่ค่ะชอบลายตารางขนาดพอดีพอดีใบนี้ตอบโจทย์นะคะพี่ๆขาดูสีเทาใบที่สองหนังสวยทุกใบจริงๆเป็นลายตารางแบบ ลายตารางทั้งใบใบที่สามพี่ดูเต็มแผ่นเต็มผืนสวยมาก สวยมากหยิบมาแต่ละใบยังไม่มีใบไหนไม่สวยเลยพี่ๆดูดิใบที่สี่โอ้โห สวยมากหนังสวยมากพี่ๆดูโอ้โห ใบต่อไปอันนี้จะเป็นลายตารางป้องไผ่นะคะ สวยมากสวยทุกใบพี่ๆสนใจใบไหนแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยสำหรับสีเทาสวยทุกใบจริงๆไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะต่อไปเป็นหนังท้องสีทองคำนะคะ2ใบสุดท้ายราคาอยู่ที่ 1,390 บาทสีทองคำใบที่1น้องเอ๋มี2ใบสุดท้ายนะคะจะให้ดูใบที่1ก่อนโอ้โหพี่ๆหนังคือแบบ สวยมากเลยอ่ะสีทองคำใบที่2 1,390 บาทเป็นตารางปล้องไผ่ใหญ่สวยเวอร์มาก สวยทั้ง2ใบนะคะสีทองคำสีพิเศษทำยากและหายากมาก2ใบสุดท้ายนะคะสนใจทักแชทได้เลยโอ้โหพี่ๆสวยจริงๆไปต่อกันที่บริเวณต่อไปบริเวณกระดูกกลางหางสีเขียวมรกต1ใบสุดท้าย 1,290 บาทค่ะ 1,290 บาท1ใบสุดท้ายค่ะ สวยมากอันนี้คือกระดูกแบบว่าเต็มแผ่นเต็มผืนเลยนะถ้าชอบกระดูกหลายแถวใบนี้ถูกใจแน่นอนด้านในค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปบริเวณกระดูกกลางหางสีส้ม2ใบสุดท้ายค่ะ ใบที่1ใบที่2สวยทั้งคู่สวยทั้งคู่ แคปภาพเลยพี่ๆชื่นชอบสีส้มแคปภาพเลยนะคะ 1,290 บาทเท่านั้นนี่เป็นราคาที่ถูกมากเมื่อก่อนน้องเอ๋ <coughs> ขออภัยค่ะเมื่อก่อนน้องเอ๋ขายราคาโปรก็ 1,900 บาทแล้วตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทเป็นราคาที่ถูกตาแตกมากเลยนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปสีดำพี่ๆขาดูชอบกระดูกแบบไหนกระดูกเล็กกระดูกใหญ่ขอให้บอกแต่อยากจะบอกกับพี่ว่ามันเงามากสีดำของจริงสวยเงางามแบบ ในกล้องว่าสวยเงางามแล้วของจริงยิ่งกว่าค่ะสวยเงางามมากแล้วบริเวณกระดูกกลางหางเป็นบริเวณที่แบบดุดันแบบไม่เกรงใจใครพี่ๆดู ถ้าชอบนะคะกระดูกกลางหางสีดำนะคะแคปภาพแล้วทักแชทได้เลย สวยมาก มีแต่สีสวยๆท้องก็สวยกระดูกกลางหางก็สวย นี่ค่ะ โอ้โหครีบกระดูกกลางหางแบบใหญ่ๆจระเข้ตัวใหญ่นะคะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปเป็นบริเวณกระดูกกลางหางสีแดงสดโอ้โหพี่ๆดูดิสวยทุกใบสวยทุกสีสีสดๆนี่ช่างโดดเด่นจริงๆพี่ๆที่เกิดวันพฤหัสกับวันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารเนี่ยไม่ควรพลาดสีแดงนะคะมาเอาไปใช้เลยสีการเงินของคนวันพฤหัส สีการเงินของคนวันอาทิตย์ สีเสน่ห์ของคนวันอังคารถือแล้วสวยถือแล้วปังแน่นอนและสำหรับทุกๆท่านที่ยังไม่มีกระเป๋าตังสีแดงน้องเอ๋แนะนำว่าควรต้องมีค่ะผู้หญิงเนี่ยกับกระเป๋าสีแดงอ่ะอย่างน้อยต้องมีไว้ใบหนึ่ง วันไหนที่ต้องการความแซ่บเอาสีแดงไปไว้ใช้งานเลยรับรองโดดเด่นแน่นอนไปต่อกันที่บริเวณต่อไปบริเวณต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมบริเวณกระดูกท้องสีเขียวมรกตน้องเอ๋มีแค่4ใบกลางออกมาเลยจ้ะ นี่นะคะกระดูกท้องที่จะได้2เวอร์ชั่นเลยนะได้ทั้งกระดูกได้ทั้งท้องเป็นหนังแผ่นเดียวกันแบบไร้รอยต่อหนังแผ่นเดียวกัน แบบไร้รอยต่อ กระดูกท้องสีเขียวมรกตใบที่หนึ่งกระดูกใหญ่ท้องใหญ่ตัวใหญ่ จระเข้ตัวใหญ่มาก กระดูกท้องเขียวมรกตใบที่สอง เกินต้านมาก กระดูกท้องสับมาก สวยแบบสวยเลิศสวยสับมาก กระดูกท้องใบที่สี่สวยทุกใบค่ะ 1,290 บาท ไปต่อกันที่กระดูกท้องสีต่อไป กระดูกท้องสีแดงสด เนี่ยกระดูกกับท้องมาด้วยกัน ถ้าชอบลายเล็กบอกนะคะ ใบนี้เป็นกระดูกท้องลายเล็กลายละเอียดลายสวยมากซับในหนังสวยมากอ่ะถ้าชอบกระดูกใหญ่ก็บอก เราก็มีแบบคือความงามตามธรรมชาติให้พี่ๆได้เลือกได้ชมนะคะ กระดูกท้องพี่ๆสวยทุกใบจริงๆสำหรับกระเป๋าตังสามพับอีกหนึ่งรุ่นขายดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังปลากระเบนหนังจระเข้หนังงูหนังวัวขายดีตอนนี้ ปลากระเบนไม่มีเลย หนังงูไม่มีเลย มีจระเข้มีนิดหน่อย รุ่นนี้ขายดีมาก เพราะว่ามันเป็นแบบมาตรฐานใช้งานที่ดีมาก ใส่บัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญครบนะคะ ชอบสีไหนชอบบริเวณไหนแคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ